ข้อ 60 ตามคำสั่งกรมสรรพากรที่ป 79/2541 ตรงนี้เรา ไม่รู้อยู่แล้วนะฮะเลขมันเยอะผมก็จำไม่ได้หรอกแต่เขาพูดถึงว่า เรื่อง แนวทางปฏิบัติกรณีทำลายของเสียเนี่ยพอพูดถึงการทำลายของเสียแล้วผมพอนึกออกแล้ว สินค้าที่เสื่อมสภาพสินค้ามีตำหนิ สินค้าที่หมดอายุและเศษซาก ก็คือการทำลายของพวกนี้นะฮะ ห้างสามารถนำมาถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล และคำนวณเสียภาษีมูลค่าเพิ่มได้หรือไม่อย่างไร คราวนี้เราก็ต้องมานึกถึงหลักก่อนนะฮะหลักก็คือว่าของเสียหรือของที่เราจะทำลายเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2กรณีคือตามท79/2541 เลยนะฮะผมจำเลขไม่ได้หรอกแต่ผมจำตัวเนื้อหาได้ก็คือ ตัวการทำลายเนี่ย ทำลายสินค้าเนี่ยนะฮะเราจะแบ่งการทำลายสินค้าเป็น2ลักษณะ1กับ2ก็คือกรณีแรกก็คือสินค้าที่ ต้องทำลายทันที คือเก็บไว้ไม่ได้นะฮะพวกเคมีต่างๆหรือเวชภัณฑ์เนี่ย เก็บไว้นานไม่ได้นะต้องรีบทำลายอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นสินค้าที่ รอทำลาย ได้ก็คือเก็บไว้ก่อนได้และรอทำลายทีเดียวเลยได้แบ่งออกเป็น2ส่วนอย่างนี้ก่อนกรณีที่ต้องทำลายทันทีเนี่ยนะฮะก็จะต้องมี ผู้เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในการทำลายนะฮะก็ต้องมีพยานด้วยนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะกรณีนี้ไม่ต้องโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับ กรณีที่2ก็คือสินค้าที่รอทำลาย นะฮะเก็บไว้ได้รอทำลายตอนสิ้นปีทีเดียวได้เนี่ย กรณีนี้เนี่ย ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สรรพากรในพื้นที่นะฮะให้เข้ามาดูนะฮะในการทำลาย ซึ่งเขาจะมาหรือไม่มาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องแจ้งอันนี้ต้องแจ้งสรรพากร คราวนี้ ตามหลักแล้วถามว่าทำลายสินค้าพวกนี้เนี่ยเวลาทำลายแล้วเนี่ยมันถือเป็นภาษีเงินได้ นิติบุคคลไหมก็คือรายจ่ายดังกล่าวเนี่ยความเสียหายดังกล่าวถือเป็นรายจ่ายได้ไหมตอบได้เลยว่าถือเป็นรายจ่ายได้ ถือเป็นรายจ่ายได้ในการคำนวณกำไรสุทธิได้นะครับ และ ข้อนี้ก็ถามว่า แล้วจะต้อง เอามาคำนวณเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยไหมก็ตอบได้เลยว่า ไม่ เสียภาษี มูลค่าเพิ่ม เพราะว่าไม่ได้มีการจำหน่ายจ่ายแจกนะฮะกรณีที่ เอาสินค้าไปให้ผู้อื่นไม่ว่าจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์เนี่ยถ้ามีการจำหน่ายจ่ายแจกการโอนเนี่ยโอนไปให้ผู้อื่นเนี่ยจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแต่กรณีนี้เนี่ยมีสินค้าอยู่แล้วทำลายเมื่อทำลายไม่ได้มีการโอนไปดังนั้นก็ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นงั้นสรุปก็คือการทำลายสินค้าเนี่ยนะครับถือเป็นรายจ่ายได้ และไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ ต่อไปเรามาดูในช้อยกันนะครับข้อกอไก่บอกว่า ไม่ถือเป็นรายจ่าย แต่ว่าตามหลักแล้วบอกว่าถือเป็นรายจ่ายดังนั้นกอไก่ผิด ขอไข่บอกว่าเป็นรายจ่ายได้ถูกต้อง และนำมารวมคำนวณเป็นฐานภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่อันนี้บอกว่าไม่เสียภาษีดังนั้น ขอไข่ก็ผิด คอควายบอกว่าไม่เป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล เป็นรายจ่ายได้นะครับ ดังนั้นคอควายก็ผิด ส่วนงองูบอกว่า เป็นรายจ่าย นิติบุคคลได้ และไม่นำมารวมคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มดังนั้นข้ององูตอบถูกต้องนะครับ